ทรงกฎคิดอะไรอยู่ นักเรียน ป้ายนี้เราจะพบเจอได้ที่ไหนป้ายอย่างเงี้ย ร้านอาหารร้านขายข้าวใช่ไหม อาหารตามสั่ง ร้านป้าไหมช่วยตัวเอง ป้าไหมต้องการสื่อสารบอกทุกคนไหมว่าป้าไหมช่วยตัวเองอยู่ ไม่ ป้ายอย่างนี้น่าจะบอกว่าอะไร ให้บริการตัวเอง เข้ามาในร้านอาจจะต้องยังไงคะ กดน้ำเอง ตักน้ำแข็งเอง นะ เข้าใจตรงใหญ่ ทรงกรด เข้าใจว่า
ป้าไหมช่วยตัวเอง
ก็ยังช่วยตัวเองอยู่ ไม่ใช่นะคะ อ่ะ ต่อไป พร้อมกันค่ะ อ่านพร้อมกัน นักเรียนคะ อันนี้ป้ายนี้ก็เจอได้ที่ไหนนี่ป้ายอย่างเงี้ย ร้านขายอาหาร น่าจะเป็นลาบก้อย อาหารอีสานใช่ไหม ครูละมากมากเลยนะคะ ก้อยขมๆ ชอบมาก ลาบที่ปรากฏนะคะ ในป้าย เขาใช้คำว่าลาบ ลาบคำนี้ก็หมายถึงอาหารใช่ไหมคะ แต่เขาต้องการสื่อสารว่าลาบอันประเสริฐอ่ะ มันใช่โชคลาภอันประเสริฐไหม ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่โชคลาภอันประเสริฐ เขาหมายความว่าลาบที่เขาทำมาหนึ่งจานยกมาเนี่ย อุ้ยมันแสนจะโอชะ ใช่ไหมคะ อุ้ยอร่อยเลิศนะเนี่ย โฆษณานะคะ ประมาณนั้นว่าของเขาอร่อย สะอาดถูกหลักอนามัยด้วย ไม่มีโรคนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อ่านพร้อมกัน
รับซ่อมมือถือโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ไหมอ่ะ ต้องจบแพทย์เลยเหรอ ซ่อมมือถือ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม อันนี้เขาอยากสื่อสารว่า
เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญ เขาเก่งนะ เขาเป็นช่างที่ฝีมือสุดยอดนะคะ นักเรียนเรียนแพทย์เรียนตั้งกี่ปีกว่าจะจบแพทย์เนี่ย ใช่ค่ะ เรียนมาก ประสบการณ์มาก ใช่ไหมคะ เชี่ยวชาญ เขาอยากจะสื่อสารว่าเขาเป็นช่างที่เก่ง เอ้ย ไว้ใจได้ มาซ่อมที่เขาได้นะ ถ้าโทรศัพท์มีปัญหา ใช่ไหมคะ อ่ะ นะคะ มาดูเข้าสู่เนื้อหาสักนิดหนึ่งนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญ แต่วันนี้อย่างที่บอกนะคะ เราจะพูดถึงนะคะ และเรียนรู้ในเรื่องของบทความนะคะ มาดูนะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ มีอยู่2ข้อด้วยกันนักเรียน 1นะคะ ทุกคนเมื่อจบคาบแล้ว หนูต้องสามารถอธิบายนะคะ หลักนะ ต่อด้วยวิธีการอ่านจับใจความสำคัญได้ถูกต้องนะคะ 2เรื่องต้องอธิบายได้ ตอบได้ เขียนตอบได้นะคะ ในหัวข้อที่2ค่ะ การอ่านจับใจความสำคัญได้ถูกต้องตามหลักการอ่าน วิธีการอ่าน โดยพิจารณาตำแหน่งใจความสำคัญนะคะ และบทความได้อย่างถูกต้อง หมายความว่าหนูต้องระบุนะคะ ว่าใจความสำคัญของข้อความนี้มันอยู่ตรงไหน อยู่ส่วนไหนของ บทความนะต้องได้นะสองเรื่องนะคะในวันนี้จบคาบต้องได้นะคะมาดูความหมายนิดนึงนักเรียนการอ่านจับใจความสำคัญหมายถึงอะไร นะคะการอ่านเพื่อจับใจความหรือข้อคิดนะคะความคิดหลักของข้อความ หรือเรื่องที่อ่านนะคะเป็นข้อความที่คลุมข้อความทั้งหมดเอาไว้นะคะในหนึ่งย่อหน้า มี หนึ่งย่อหน้ามักจะมีเพียงกี่ใจความคะ หนึ่งใจความเท่านั้นนะคะ เราจะพูดคุยกันเสมอตั้งแต่ได้เริ่มเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ มาดูนะคะหลักและวิธีการอ่านนิดนึงค่ะนักเรียนคะในเรื่องของหลักนะคะการจับใจความสำคัญนะคะหนึ่งจะอ่านอะไรก็ตามต้องตั้งจุดมุ่งหมายก่อนนักเรียนคะ หนูมีจุดมุ่งหมายในการอ่านเพื่ออะไรอ่านเพื่อเอาความรู้อ่านเพื่อ บันเทิงอ่านเพื่อ หาคำแนะนำจะได้ปฏิบัติตนได้ถูกต้องเนี่ยต้องตั้งประเด็นตั้งจุดมุ่งหมายก่อนนะคะต่อไปอ่านอย่างคร่าวๆพอเข้าใจก่อนนะคะจับให้ได้ว่าเรื่องราวมันจะสื่อสารอะไร ยังไม่ต้องลงรายละเอียด ต่อไปนะคะจับประเด็นสำคัญ จับมามีประเด็นอะไรบ้างที่เป็นประเด็นสำคัญสุดท้ายก็สรุปเรียบเรียงเป็นภาษาของ ตนเองนะคะมาดูวิธีต่อไปเป็นวิธีนะคะการจับใจความสำคัญนะคะพิจารณาทีละย่อหน้าบอกแล้วว่าหนึ่งย่อหน้ามักจะมีเพียง หนึ่งใจความสำคัญเท่านั้นนะคะต่อไปคือตัดส่วนที่เป็นรายละเอียด ส่วนที่พยายามขยายเรื่องให้มันยาวตัดออกส่วนที่เป็นตัวอย่างตัดออกส่วนที่เป็น เปรียบเทียบยกตัวอย่างนะคะค่าสถิติตัวเลขอะไรต่างๆก็ตัดออกนะคะตัดทิ้งไปเลยนะคะสุดท้ายก็คือสรุปความสำคัญด้วยภาษาของตนเองนะคะ ดูต่อนะ นักเรียนคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะออกมารับใบงานไปทำนะคะ ขออนุญาตนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของการทำงานกลุ่มครูเน้นย้ำเสมอในวันนี้ครูแบ่งกลุ่มพวกเราเป็น7กลุ่มกลุ่มละ4คนโดยคละความสามารถยึดกลุ่มเดิมนะคะจากคาบที่แล้วนั่นแหละครูได้คละแล้วนะคะว่า ใครเก่งสุดนะคะใครเก่งที่2ใครเก่งที่3นะคะ ใครเก่งที่4มี4คนเนาะนะคะครูได้คัดเลือกแล้วนะคะนักเรียนคะการทำงานกลุ่ม สำคัญที่สุดคือการ ช่วยกัน ให้ความร่วมมือทุกกิจกรรม ที่ครูมอบหมายนะคะถ้าเราช่วยกันระดมสมองช่วยกันคิดช่วยกันหาคำตอบช่วยกันเขียนพิจารณาคำตอบว่าถูกต้องหรือไม่งานเป็นไงคะสำเร็จไหม งานก็สำเร็จลุล่วงตรงตามกับเวลาที่ครูกำหนดถูกต้องไหมคะกิจกรรมก็สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะเดี๋ยวขอตัวแทนกลุ่มละ1คนนะคะนักเรียนมารับ ใบงานค่ะ ใบงานใบความรู้ค่ะนักเรียนกลุ่มละ1ก็พอนะคะนักเรียนค่ะหนูเอาสีไปเลยค่ะ นักเรียนคะกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะครูจะ มีภาระงานให้หนู2ชิ้นด้วยกันนะคะชิ้นแรกเลยที่เพื่อนมารับนี่แหละคือใบงานนะคะใบงานจะมีข้อคำถามอยู่5ข้อ นักเรียนทุกคนช่วยกันนะคะศึกษาจากใบความรู้ที่ครูให้ไป ทำใบงานให้เสร็จก่อน นะคะ ทำใบงานให้เสร็จก่อน นะคะแล้วเดี๋ยวจะมาทวนเช็คกันว่าคำตอบของหนูเป็นยังไงถูกต้องไหมนะคะ แล้วงานภาระงานที่2คือแบบทดสอบนะคะแบบทดสอบเราจะเขียนลงในกระดาษสีเหลืองที่ครูกำหนดให้นั่นแหละนะคะ อ่ะทุกคนลงมือทำงาน ชิ้นแรกได้เลยนะคะใบความรู้ดูได้อนุญาตให้ใช้เครื่องมือสื่อสารในการ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ใบความรู้หรือจะดูจากหนังสือเรียนก็ได้ค่ะนักเรียนนะคะหนูสืบค้นได้เลยนะคะบน อินเทอร์เน็ตได้เลย นักเรียนมีเวลาทำงานกี่นาทีกี่นาทีดีนะคะเนี่ย5ข้อเนี่ย ใช้เวลานานไหมคะคนเก่ง ข้อละ1นาทีได้ไหม ทรงกฎอะทรงกฎสบตาอีกแล้ว แบ่งกันใช้ได้นะคะนักเรียน ปากกาแบ่งกันใช้ได้นะ อยากใช้สีของเพื่อนตัวเองใช้เสร็จแล้วก็แลกกันนะคะ 5 ข้อเร่งมือเลยนะคะ5 ข้อ ช่วยกันนะคะช่วยกันหนูใช้โทรศัพท์ก็ได้นะคะอนุญาตให้ใช้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะถ้าข้อไหนยังไม่ได้คำตอบ รายงานถ้าตอบครบทั้ง5 ข้อแล้วเขียนรายชื่อสมาชิกกำกับไว้ด้วยนะคะ ได้กี่ข้อแล้ว2 ข้อ